บัญชี Facebook ท่านหนึ่งเนาะได้ออกมาคอมเมนต์ว่าแนวนี้ เจ้ายังบ่ฮู้ รถดับเพลิงอยู่ลาวนั่นเวลาไฟไหม้แล้วโทรหาเขานั่นต้องตกลงค่าใช้จ่าย หรือออกค่าน้ำมันให้หรือสิให้ค่ามาดับไฟให้เท่าใดแล้วแต่กรณีน้อยหรือหลายส่ำใด อืม สากลเขาจังสิมาดับให้เด้อ ข่อยสิบอกให้บ่แม่นคืออยู่ต่างประเทศหรือคืออยู่ไทย โทรปุ๊บมาปั๊บโลดได้ข่อยสิบอกให้ สงสัยบ่พี่น้องประเทศลาวนี่นับมื้อนับไฟไหม้ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ แต่ว่า เป็นสิ่งที่แปลกที่ข่าวหลัก ของประเทศลาวนี่บ่ค่อยออกมานำเสนอมีแต่เพจทั่วไปเนาะออกมาโพสต์ข่าวนั่นแนวนี้ แต่ว่าข่าวหลักคือจังหวัดประเทศนี่บ่มีข่าวหลักหยังสิมาเตือนพ่อแม่ประชาชนเนาะมีก็มีน้อยเนาะตามเพจ อิหยังอืม แต่ว่าสิออกมาข่าวโคมๆคืออ่าเพจคือประชาชนทั่วไปข่าวมันก็บ่ค่อยเห็นแล้วซุมื้อนี้ เพราะว่ามันบ่สงบ มันแตกตื่นอีหยังก็ว่ากันไปแต่ว่าความปลอดภัยก็อย่ามันเออให้มันบ่มีความปลอดภัยในความสงบแน่นแหละซ่อนอยู่แน่นแหละ อ่าล่าสุดก็คือสถานีไฟฟ้า อ่าคือหม้อแบ่งไฟฟ้าที่ว่ามันเป็นสถานีหม้อง จ่ายไฟแยกไฟไปเมืองต่างๆเนาะอยู่ตาม แขวงใหญ่ๆอาจสิมีเนาะสถานีไฟฟ้าแบบนี้อยู่ ซึ่งมันก็เกิดใหม่ขึ้นอยู่ที่แขวงสาละวันเนาะเมืองเหล่างามนะแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชน วัดวาอารามหรือแม้แต่ห้างค้าหยังต่างๆก็ใหม่ขึ้นโดยที่ปรากฏการณ์แบบนี้บ่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศลาว โดนๆสิมีใหม่เทื่อนึงเนาะแต่ว่าสิใหม่ติดต่อกันจังซี่ บ่ค่อยมีพี่น้องอืมแล้วก็ รถรับเพลิงเนี่ยบ่ค่อยเห็นออกข่าวยามใดนี่แทนที่สิเห็นรถรับเพลิงเนาะก็เป็นคนเฮ็ดเวียกเนาะฮอดแปดโมงปึ๊บเนี่ยบ่เห็นพนักงานเฮ็ดเวียกนี่ก็เนาะก็สิประมาณนั้นเกิดหยังขึ้นกับรถรับเพลิงของประเทศลาวเป็นหยังคือช้าแท้เป็นหยังคือ อ่ามาบ่ทันท่วงทีจนเฮ็ดให้ไฟไหม้เบิด เดี๋ยวมื้อนี้แอดมินสิมาบอกสู่ฟังเนาะแอดมินไปเห็นเนาะคอมเมนต์เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่ของ สถานีดับเพลิงหรือบ่ก็บ่ฮู้แต่ว่าเห็นเพิ่นมาคอมเมนต์เนาะก็ถือว่า น่าสนใจพี่น้อง แอดมินไปแคปมาตามแหล่งข่าวที่เพิ่นโพสต์เรื่องไฟไหม้เนาะพี่น้องเนาะมีผู้ใช้บัญชี Facebook ท่านหนึ่งเนาะได้ออกมาคอมเมนต์ว่าแนวนี้ เจ้ายังบ่ฮู้ รถดับเพลิงอยู่ลาวนั่นเวลาไฟไหม้แล้วโทรหาเขานั่นต้องตกลงค่าใช้จ่าย หรือออกค่าน้ำมันให้หรือสิให้ค่ามาดับไฟให้เท่าใดแล้วแต่กรณีน้อยหรือหลายส่ำใด อืม สากลเขาจังสิมาดับให้เด้อ ข่อยสิบอกให้บ่แม่นคืออยู่ต่างประเทศหรือคืออยู่ไทย โทรปุ๊บมาปั๊บโลดได้ข่อยสิบอกให้อืมอันนี้ก็คือหนึ่งข้อมูลเนาะที่ผู้ใช้บัญชี Facebook ท่านนี้เนาะแต่ว่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะอ่าฮู้จักว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนาะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมได้เนาะเพื่อสิได้ซอยกันผลักดันให้มันบ่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่จริงแล้วมันบ่ถูกต้องเด้พี่น้องถ้าเป็นแนวนี้แล้วคอมเมนต์คนต่อมาเนาะคนนี้บ่แน่อาจสิเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็บ่ฮู้เนาะแล้วว่าขอมีคำเห็นเด้อบรรดาท่านถ้าผิดใจผู้ใดก็ขออภัยหนึ่งถ้าต้องการให้รถดับเพลิงมาทันเวลาพวกท่านต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยสองชั่วโมงต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าสองชั่วโมงบ่หรือจังใดก่อนไฟไหม้บ่หรือจังใดเอาเลยสิฮู้ว่าไฟมันสิไหม้ก็ต้องแจ้งก่อนสองชั่วโมงอย่างน้อยสองชั่วโมงว่าไฟจะไหม้ถ้าเฮ็ดได้แนวนี้รถดับเพลิงมาทันแน่นอนอ๋อน่าสิเว้าประชดหรือเว้าใส่ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะสองรถดับเพลิงมีหน้าที่ช่วยมอดไฟหรือหรือว่าช่วยดับไฟนั่นแหละพี่น้องช่วยเหลือในยามฉุกเฉินอืมเพื่อบ่ให้เกิดผลเสียหายไปในวงกว้างอืมสามความปลอดภัยต้องเริ่มจากตัวท่านเองต้องเป็นเจ้าการรักษาความปลอดภัยบ่แม่นมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วถิ่มโทษให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสาธุน่าสิเว้าประชดหรือเว้าใส่เนาะพี่น้องเนาะอืมคันเว้าแนวนี้สิมีหยังเนาะสถานีดับเพลิงหรือหน่วยงานดับเพลิงหน่วยงานสาธารณภัยกู้วงกู้ภัยสิหามาสิสิก่อตั้งขึ้นมาเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องมีเนาะต่างคนต่างอ่าเอาตัวรอดโลดซื้อถังดับเพลิงมาไว้อืมซื้อรถดับเพลิงหรือปั๊มน้ำแรงดันสูงอิหยังก็ว่ากันไปหรือถังไนโตรเจนอิหยังก็ก็แล้วแต่เนาะอืมแปลกบ่พี่น้องล่าสิเว้าใส่บ่หรือจังใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้ามาเปรียบเทียบประเทศที่เขาพัฒนาอืมที่เขามีประสิทธิภาพอ่ายกตัวอย่างประเทศไทยบางคนก็สิว่าโอ้มายกตัวอย่างใส่ประเทศไทยอีกแหละเพราะว่าแอดมินก็เห็นประเทศไทยก็ต้องได้เอามาแชร์หรือเอามายกตัวอย่างแนวอะไรดีๆก็มายกตัวอย่างมาเปรียบเทียบเนาะใส่เปรียบเทียบแบบใดซั่นมันมีสองอย่างให้เปรียบเทียบข้อดีกับข้อบ่ดีอืมแนวใดข้อดีเฮาก็เอามาเปรียบเทียบแนวใดข้อบ่ดีเฮาก็ปล่อยผ่านไปเฮาก็เฮ็ดให้มันดีกว่าอ่าบ่ว่าสิประเทศใดมันก็มีข้อดีข้อบ่ดีเนาะปนกันไปเนาะบ่แม่นว่ามันสิดีเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าต้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าข้อบ่ดีกับข้อดีอันใดหลายกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับประเทศไทยเนี่ยตามแอดมินเห็น เอฟ ซี คนไทยเขามาแสดงความคิดเห็นหลายท่านบอกว่าสถานีดับเพลิงเนี่ยทุกตำบลมีบ่ต่ำกว่า สี่ห้า คันนะต่ำสุดน่ะตำบลน้อยๆน่ะสองคันอืมสูงสุดสิบกว่าคันหรือยี่สิบคันก็มันอยู่ในตัวเมืองตัวจังหวัดอืมเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเมืองน้อยๆเนี่ย ห่างกันสิบหมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ยมีสถานีดับเพลิงสถานีดับเพลิงตลอด แล้วก็แอดมินนี่เห็นนี่เวลาขี่รถผ่านตอนกลางคืนหรือตีสองตีสามนี่เวลาแอดมินผ่านเนาะสถานีดับเพลิงผ่าน ตำบลน้อยๆ ที่มีสถานีดับเพลิงจอดก็เห็นเนาะสองสามคันขั้นต่ำบางหม่องก็สี่ห้าคัน เนาะ แล้วก็ที่สำคัญ เขาบ่หลับบ่นอนพี่น้องโอ้เขาสมแต่ เป็นผู้ที่รักษา บ้านรักษาเมืองเขาได้ดีแอดมินคิดไปคิดมาโอ้มาเป็นพนักงานดับเพลิงนี่บ่มันจังดีเนาะ อ่า อยู่จังซี่บ่ได้เฮ็ดอีหยังมีแต่นั่งนั่งเฝ้าให้คนโทรมาเออมันจะยังบ่เห็นโทรมาเทื่อนึงแอดมินก็คิดในใจเนาะคิดเล่นๆเนาะ เพราะว่าไฟบ่ค่อยไหม้นะกันไฟบ่ค่อยไหม้ก็อยู่จังซี่แหละมันก็สบายแล้วคน อ่าตีสองตีสามหรืออ่าสองโมงสามโมงกลางคืนนี่ลึกสงัดนี่คนอยู่คนนอนเบิดเขาเจ้าบ่นอนพี่น้อง เขาเจ้านั่งพิงไฟอยู่อ่าเวลายามหนาวอ่ะนั่งพิงไฟบ่บ่อยู่บ่นอนข้างๆรถดับเพลิงอะ อืมเขาเจ้าเฝ้าระวังไฟไหม้นั่นนี่ โอ้ถือว่าดีเนาะ แตกต่างจากบ้านเฮาบ้านเฮาควรเอาไปเป็นแบบอย่างถ้าแม้ว่าบ้านเฮาเฮ็ดได้แนวนี้นี่เวลามีคนโทรมาปุ๊บเนี่ย รถดับเพลิงสิแล่นไปทันทีเลย แล้วก็ทุกหน่วยงานของเขาเนาะบ่ว่าสิเป็นโทรหากู้ภัยหรืออิหยังก็แล้วแต่ เขาสิติดต่อหากันคราวเดียวปึ๊บสมมุติว่าเขาบ่ฮู้เบอร์ดับเพลิงสมมุติเนาะเขาโทรหากู้ภัยกู้ภัยก็สิประสานงานมาหาดับเพลิงเนาะ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ได้อยู่ได้นอนมีหม้องใดเหตุเกิดก็ปิ้วๆๆไปละ อืม ถือว่า เป็นหน่วยงานที่ดีอืมแล้วก็เป็นหน่วยงานที่เสี่ยงเพราะว่าเวลาขับรถไปนี่มันเสี่ยงเนาะขับรถถ้าบ่ดี ก็ก็เสี่ยงอีกเนาะบอกง่ายๆเขาเอาอกเอาใจเนาะต่อชุมชนอ่า เขาเบิ่งแยงดูแลเขาจัดการดีถ้าเทียบกับบ้านเฮานี่จนไหม้เบิดหลังแล้ว อ่าบ้านเรือนจนบ่เหลือหยังเหลือแต่ตอหยังมาฮอดเนาะ แล้วก็มันก็ยังมีคนอยู่กลุ่มนึงนะพี่น้อง บางคนบ่พอใจเนาะอ่าก็ออกมาหมิ่นว่า แอดมินเนี่ย ต้องบอกให้อยู่ในกรอบของกฎหมายแต่ละประเทศมีกฎหมายเพิ่นว่า เออโอเคแต่ละประเทศมีกฎหมายก็มาเบิ่งว่ากฎหมายแบบใดล่ะกฎหมายหนึ่งเจ็ดของลาวนั่นบ่ของสปปลาวนั่นบ่ กฎหมายข้อนี้มันบ่ได้เรื่องหรอกเออคันมันกฎหมายอย่างอื่นอาจสิพอโอเคแต่ว่ากฎหมายที่แบบปราบปรามคนเห็นต่างคนเว้า อ่าเรื่องลบๆเนี่ย ทั่วโลกเขาบ่ค่อยมีหรอกมีแต่ลาวเขามีนี่แหละในอาเซียนเนี่ย อืม ประเทศอื่นเขาบ่มีหรอก แล้วก็เพิ่นก็ว่าส่วนหลายมีแต่คน เว้าบ่ค่อยมีคนเฮ็ดเพิ่นว่า โอ้ คันสิเว้าแนวนี้เอาผู้บริหารมาเฮ็ดหยัง เป็นหยังมันบ่ค่อยมีคนเฮ็ดมันเว้านี่มันหมายความว่าจังไดหรือเว้าคิดว่าแอดมินนี่ได้แต่เว้าบ่หรือจังไดบ่มาเฮ็ดบ่การเฮ็ดมันก็มีหลายแบบการเว้าก็มีหลายแบบคือกันการเว้าการผลักดัน ก็ส่ำการเฮ็ดเนาะหรือว่าพวกเจ้าบ่มักบ่ให้คนมาผลักดันปล่อยมันจังซี่แหละบ้านเมืองจังซี่มักแนวนี้อยากใหม่ก็อย่ามันจังซี่บ่ พวกเจ้ามาออกฮ้อนออกรนแทน หน่วยงานแทนภาครัฐพวกเจ้าเพื่ออิหยังเพื่อว่าข่อยต้องการอยากให้มันใหม่หลายกว่านี้เห็นบ่อืมแต่บ่แม่นแนวนี้สิว่าแนวใดซะเออมันบ่มีอย่างอื่นใดๆสิมาเปรียบเทียบเนาะคันว่าเว้าบ่ได้ เออ บางคนบอกว่าเว้าก็มาเฮาว่าจ้างมีคนจ้างโอ้คันมีคนจ้างมันก็ดีเลยพี่น้องดีเลยแต่มีคนจ้างต้องชมเชยเขาได้ต้องตบมือชมเชยสิเจ้าจ้างให้คนมาเว้า คันบ่เว้าแล้วมันบ่ดีพี่น้องคันบ่เว้าแล้ว มันสิไปกันใหญ่บ้านเมืองแห่งสิเละตุ้ม